สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Sanonoi Story อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีนิทานมานำเสนอเรื่อง กรรมพยาบาท เป็นเกี่ยวกับนิทานที่หญิงคนหนึ่งระลึกชาติได้ เห็นภาพบุญกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้แต่ชาติปางก่อน และต้องมาเกิดในชาตินี้เพื่อชดใช้เวรกรรม เราไปดูกันนะคะ ว่าหญิงคนนี้เขาจะชดใช้เวรกรรมที่เคยทำไว้ยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ นิทานเรื่อง กรรมพยาบาท มีหญิงสาว เธออยู่กับลูกสองคน เธอระลึกชาติได้ เห็นภาพบุญกรรม และผลที่เกิดขึ้นต่างๆ ชาติที่แล้วของเธอ ตอนลูกเธอยังน้อย เธอชอบพูดจาไม่สุภาพ ดุด่าว่าลูก ทำร้ายลูก ทำเกินกว่าคนที่เป็นแม่จะทำได้ เธอชื่อนางบาท นางบาทได้ทำกรรมในชาติที่แล้วไว้ ช่างหนักหนาสาหัส ทำร้ายไม่พอ ไม่หนำซ้ำ ใช้คำพูดจา วาจาที่ไม่ควรพูดกับลูกและพ่อแม่ของเธอ ในชาติก่อนนั้น นางบาท เธอเป็นหญิงมียศถาบรรดาศักดิ์ ถือดีมีหนำซ้ำ เธอยังทำกับพ่อแม่ของเธอ เหมือนดั่งพ่อแม่เป็นทาสรับใช้ ทำงานไม่เรียบร้อยหน่อย เธอก็สั่งให้คนเฆี่ยนตีคนอื่น โดยไม่มีสาเหตุเลย เพียงเพราะว่าคนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจเธอ นางบาทมีทรัพย์สมบัติมากในชาติที่แล้ว ได้มาจากการรีดไถชาวบ้าน ชาวบ้านตาสีตาสา เธอก็กลั่นแกล้ง จนไม่มีที่ไม่มีทางทำมาหากิน แถมครั้งนี้เธอยังทำผิด ก็ยังโยนความผิดให้กับผู้อื่น จนได้รับโทษถึงขั้นตาย เธอมีจิตใจที่อำมหิต ไม่มีใครกล้าที่จะมาขัดใจเธอได้เพราะกลัว เธอเดินผ่านไปที่ไหน ผู้คนก็ต้องก้มหน้าก้มตา เพราะกลัวว่าจะมีปัญหากับนางบาท พอเธอมาเกิดในชาตินี้ เธอระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วนั้น เธอได้ทำผิดมหันต์ ตั้งแต่เธอเกิดมา เธอถูกพ่อแม่ปล่อยทิ้งในเรือ นางบาทร้องไห้เสียงดังอยู่ในลำคลอง ลอยไปกับสายน้ำ จนมีชาวบ้านหาปลามาพบเธอ จึงเก็บเธอมาเลี้ยง เขาชื่อว่ายายสาย เธอรับเลี้ยงไว้ดูแลนางบาทมาตั้งแต่วันนั้น กว่าเธอจะโตขึ้นมาได้ เธอก็เจออะไรสารพัดอย่าง มีทั้งพ่อเลี้ยงที่จ้องจะคอยทำไม่ดีกับเธอ แถมขี้เหล้าเมายา ส่วนยายสายนั้นก็ใช้งานนางบาททุกอย่างอย่างกับเป็นทาส หากเธอทำอะไรไม่ดีเข้าหน่อยก็โดนทุบตี แสนสาหัส นางบาทก็ทำเฉย เจ็บก็รู้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะนี่คือเวรกรรมที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติ วันหนึ่ง ยายสาย ได้เอาเธอไปขายให้บ้านเศรษฐี ให้นางบาทเป็นทาสรับใช้ ยอมขายเธอเพื่อจะแลกเอาเงินเพียงเล็กน้อย ใช้ไม่กี่วันก็หมด แต่เธอก็ต้องทำไป พอนางบาทโตขึ้นมานั้น มีหน้าตาที่สะสวย จนนายเศรษฐีอยากได้เธอมาเป็นเมียอีกคน แต่เธอนั้นไม่ยอม จึงถูกนายเศรษฐีสั่งทำโทษ ให้คนเฆี่ยนตีเธอ บาทได้รับบาดเจ็บแสนสาหัส พอเฆี่ยนเสร็จก็ถูกคนเอาน้ำเกลือมาราดทั้งตัวเธอ นางบาทร้องไห้เจ็บปวดมากปางตาย แต่เธอก็ต้องทน เพราะแม่เลี้ยงของเธอนั้นได้ขายเธอให้เศรษฐีไปแล้ว วันหนึ่ง นางบาทไปทำความสะอาดห้องนายเศรษฐี พอนายเศรษฐีเดินขึ้นมาเห็นเธอ ก็เข้าหาเธอจากด้านหลัง ขืนใจเธอจนได้เธอเป็นเมียอีกคน นางบาทก็ได้มีลูกกับนายเศรษฐีสองคน เป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่ง ลูกของเธอนั้นเกิดมาดื้อซน เอาแต่ใจตนเอง ส่วนลูกชายนั้นพูดอะไรไป ก็ได้แต่พูดคำเถียงคำ แม่ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจตน ก็ไปฟ้องนายเศรษฐี ชายเศรษฐีคนนี้รักลูกมาก ยิ่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้ว ขออะไรก็ได้ทุกอย่าง ส่วนลูกสาวนั้นก็เป็นเด็กใช้แต่อารมณ์ ทาสที่มีอายุมากกว่า เธอก็จิกหัวใช้โดยไม่สนใจอะไร วันนี้ลูกชายเธอไปลงเรือกับบ่าว สั่งให้บ่าวออกเรือ พอไปถึงลำคลองได้ไม่เท่าไหร่ ก็เรือล่มกลางแม่น้ำ จนลูกชายของเธอนั้นจมน้ำ แต่พวกบ่าวทั้งหมดที่เห็นนั้น ก็รีบกระโดดลงไปช่วยในน้ำทันที ค้นหาตัวอยู่ครู่ก็พาขึ้นมาได้ และก็ได้ไปพักอยู่ที่บนบ้าน พักอยู่สามวัน เศรษฐีก็ได้เรียกบ่าวคนที่พายเรือออกไปนั้นมาทำโทษ อดข้าวขังไว้ใต้ถุนบ้านไว้เจ็ดวัน จนทำให้นางบาทเกิดสงสาร เลยนำอาหารไปให้ พอลูกสาวมาเห็น ผู้เป็นแม่เอาอาหารไปให้บ่าวผู้ชาย รีบเอาเรื่องนี้ ไปฟ้องพ่อเศรษฐี นายเศรษฐีรู้เลยโกรธหนัก ให้บ่าวจับเมียตนเองมาเฆี่ยน เข้าใจผิดคิดว่าเมียตนนั้นเป็นชู้กับทาสชายคนนี้ ลูกของเธอก็ได้ยิ้มเยาะเย้ยในขณะที่เห็นแม่ตนเองนั้นถูกเฆี่ยนตี พอนางบาทถูกเฆี่ยนตีเสร็จก็ได้พักอยู่หลายวันกว่าจะหาย พอหายแล้วเธอก็ขึ้นไปหาสามีบนห้อง ก็เห็นนายเศรษฐีพาบ่าวหญิงสาวหลายคนไปบำเรอร่างกายตนเอง สนองตัณหา บาททำใจไม่ได้ กลับบ้านไปหาพ่อและแม่ ก็เจอแต่พ่อเลี้ยง เห็นเธอสวยกำลังเมาได้ที่ จะจับเธอทำเมียอีกคน ยายสายมาเห็น เลยนำไม้มาตีสามี และก็ดุด่าว่ากล่าวนางบาทว่าเป็นนางบาป คิดจะเอาพ่อทำผัว นางบาทเธอช่างมีกรรมที่แสนสาหัสจริงๆ เธอก็ได้เดินออกจากบ้านพ่อแม่มา จึงเดินไปที่วัดบนเขา เธอจึงไปเห็นพระอยู่รูปหนึ่ง นางบาทก็เลยขอท่านบวชชี แต่พระท่านก็ได้ให้เธอปฏิบัติธรรมก่อน จนกว่าจะทำให้ใจสบาย เพื่อให้เธอบวชได้บุญ ถ้าเธอมีบ่วงอยู่ ก็อาจจะได้แต่บาปซะเปล่าๆ เธอจึงปฏิบัติธรรมอยู่ได้สามเดือน และก็ได้บวชชีตามที่เธอหวัง เธอละจากโลกกิเลสต่างๆ เลิกคิดถึงกรรมในอดีต สร้างกรรมดีใหม่ในปัจจุบัน หมั่นถือศีล เจริญภาวนา อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ และก็ได้มีผู้มาปฏิบัติธรรมแห่งนี้มากมาย และบาทเองก็ได้สอนเรื่องกฎแห่งกรรม ให้กับผู้เหล่านั้นที่มาบำเพ็ญบุญ ได้รับรู้ เธอหมั่นรักษาศีล งดกายวาจาใจ อยู่ในวัดนี้ได้สามปี มีนายเศรษฐีพาลูกมาทำบุญที่วัด และเขาคนนั้นก็คือสามีและลูกของเธอ ลูกๆจึงขอให้เธอกลับไปอยู่ด้วย เธอก็ได้ตัดสินใจไปกับลูก เพราะคิดถึงและเป็นห่วงลูกมาก คือบ่วงที่เธอสร้างไว้นั้น เธอต้องไปชดใช้กรรมอีกครั้ง ที่ว่าเธอต้องใช้กรรมนั้น คือเธอเห็นกรรมในอดีต ลูกจะทำร้ายเธออย่างไร แต่แล้วพอลูกโตขึ้นมา มันก็เป็นแบบที่เธอคิดไว้ ตามภาพที่เธอเห็นนั้น ว่าวันนี้มันจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับเธอ เธอต้องทุกข์ใจอย่างหนัก นางบาทจึงอยู่เพื่อชดใช้กรรมและวิบากกรรมทั้งหมดต่างๆ ด้วยการอโหสิกรรมทั้งหมด และแล้วเรื่องก็เกิดขึ้น ลูกชายเธอนั้นทำร้ายร่างกายเธอ ใช้คำหยาบคายต่อเธอ มิหนำซ้ำ ทำร้ายพ่อของตนคือนายเศรษฐีอีกด้วย เพราะอยากได้แก้วแหวนเงินทอง โลภมากจนตามืดบอดมองไม่เห็นว่าความดีความชอบ ความถูกผิดคืออะไร ว่าคนที่ตนทำร้ายอยู่นั้น คือพ่อและแม่ของตนเอง นางบาทก็ได้แต่นิ่งเฉย ปล่อยให้ลูกเธอทำร้ายแสนสาหัส เธอก็ได้แต่เพ้อ บอกว่าแม่อโหสิกรรมให้ลูกทุกอย่าง และอโหสิกรรมให้ทั้งหมดสิ้น และแล้วเธอก็ได้ขาดใจตายในที่สุด เธอตัดบ่วงกรรมทั้งหมดครั้งสุดท้ายก่อนตายด้วยการยกอโหสิกรรมให้ที่เคยติดค้างกันไว้ เพราะเธอต้องการให้กรรมขาดกันในครั้งนี้ ต่อไปกรรมของใครของมัน ต่างคนต่างชดใช้เวรกรรมกันหมดแล้ว หากใครทำไม่ดีในชาตินี้ ก็จะได้พบเจอในชาติหน้า หรือชาติปัจจุบันที่ตนนั้นได้กระทำอยู่นั่นเอง จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องกรรมพยาบาท เธอเป็นหญิงที่ระลึกชาติได้ จึงยอมให้กรรมเวรทั้งหมดที่เธอเคยทำชาติที่แล้ว ได้ส่งผลกรรมให้หมดในชาตินี้ เธอก็ได้ยกอโหสิกรรมให้กับลูกของเธอ เพื่อจะได้ขาดจากกัน เวรกรรมนั้นจะได้ไม่ติดภพติดชาติ ติดภพติดภูมิกันสืบไป ขอฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi Story ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ